ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ จาก part ที่แล้วใช่ปะเราได้แพ้เต่ายักษ์ครับ แล้ว ผมก็ได้ไปเล่นมานะครับ แล้วก็ชนะมาแล้วก็ได้มายันหมู่บ้านนี้นะครับ แล้วก็ได้เจอ ได้เจอเพื่อนนะครับชื่อว่าผมตั้งชื่อว่าคิริโตะนะครับ แล้วเราก็จะมาตามหากัน ซึ่งจะถามว่าผมใช้อะไรถึงชนะมันใช่ปะนี่ครับ โอเค อ้าว ใช้ดาบคู่ครับ แล้วก็ได้ไปซื้อของมาในหมู่บ้านนี้นะครับ แต่ตอนนี้คือภารกิจคือเราต้องตามหาคิริโตะนะครับที่หนีไปนะครับ หนีไปหนีผมครับ ซึ่งเดินไปคุยแล้วโดนกำลังโดนเด็กแกล้งอะไรเงี้ย ก็เลยหนีผมไปนะครับ โดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอเค เราจะมาต่อกันดีกว่ามา จึงมาอี อืม สิบหก ไม่ได้ตีผมหรอกครับ ใช้ดาบคู่สักอย่าง โอเค นี่ตรงนี้มีหมู่บ้านที่จะตกมาหมู่บ้านนี้ป่าวะ อ้าว โอ้ ไอ้โกส นี่มันผีโห หมู่บ้านนี้มีผี เอ้า โอ้ my god ครับ เราคงจะอยู่ไม่ได้แล้ว แล้วเราต้องไปไหนวะแมป เจอหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเดี๋ยวเราลองเดินเลาะๆตรงนี้ดีครับ เจออะไร โอ้โห มาครับ ไม่ยอมแพ้หรอก อืม ยี่สิบสาม โอ้ย เข้ายี่สิบแปด โอ้ my god อุ้ย เจ็บ ตี อุ้ย ถือว่าสุดยอดนะครับ แม่ง ตีแรงขนาด โอเค ดูถ้าตรงนี้จะไปไม่ได้ครับ แล้วก็ <laughs> เพิ่มเลือดก่อนไม่ไหวครับ อ้าว ใช้ โอเค ตีแรงขนาดแท้ครับ โดนตีเฉยเลยครับ เจอ โอเค เจอเอลฟ์ เจอยักษ์สีเขียวเนี่ย เพื่อนของ ชื่ออะไรวะ โอเค แล้วไอ้บ้า ไอ้นั่นไปไหนวะ อยู่ในนี้ปะ ไอ้บ้าคิริโตะนั่น โอเคครับ ดูเหมือนตรงนี้ว่าจะยังไปไม่ได้นะครับ ก็ต้องคงต้องกลับหมู่บ้านก่อนนะครับ แล้วไอ้หมอนั่นมันไปอยู่ไหนวะว่าอยู่ในหมู่บ้านเลยครับ แล้วเราออกมาทำเพื่อ อุ้ยเจอหมาป่า ไม่ก็อุ้ยแม่งตีก่อนอุ้ยเข้าสี่ไม่เป็นไรครับ โอเค เข้าสิบเอ็ด จะเอาไงจะเอาไง เข้าแปดทำไม ตีเบาจังวะ เข้าสิบเอ็ดโอเค level up อีกแล้วครับโอ้โห my god โอเค เรา ขอ save ไปก่อนครับ for next level โอเคครับ เราจะกลับหมู่บ้านกันก่อนแล้วกันนะครับซึ่ง เจออีกแล้ว โอเคไม่โอ้ยตอนนี้สองตัว เข้าสิบหกอุ้ยเข้าสี่ อุ้ยสิบสี่ มี skill ยังวะ magic ยังไม่มีครับ skill ยังไม่มีครับ อืม โอเค มา เดี๋ยวเราต้องเพิ่มเลือดก่อนครับงานนี้ โอเคมาเพิ่มเลือดกันก่อนมาครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะได้ ตายก่อน โหแล้วที่เพิ่มเลือดเหลือหนึ่ง โอเค กลับหมู่บ้านเนี่ยครับ เอ้ยเจออีกแล้ว เจออะไรบ่อยกันนักหนานี่คิดอะไรกับผมเอาวะเนี่ย ดื้อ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  โอเคได้หนึ่ง อี เอส พี ครับเอามาทำอะไรครับ ผมว่าอีบ้าคาเนกินั่นมันต้องอยู่อะไรแถวนี้แน่นอนเลย เห็นมันวิ่งมาแถวนี้ครับแล้วก็ พูดว่าผมไม่รู้เอ้ยไม่รู้ของมันก็ไม่รู้ครับ ตรงนี้คืออะไร I do you have come Kaneki sauce in be you must use use this one แล้ว อะไรคุณปู่โอ้ โอเค ผมไม่รู้ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรครับ เอาจับเนื้อหาไม่ได้เลยครับณจังหวะนี้ครับ โอเคดูเหมือนว่าตรงนี้ จะไม่มีนะ เลยบ้านนั่นไปไหนวะ ไอ้ตรงนี้ก็ร้านขายพวกยาครับ เอ้ยอย่าเพิ่งลง นี่ก็กำลังนอนอยู่ หลับครับ หลับ หลับไม่ตื่นครับ รู้สึกว่าผมจะมาแล้วรอบหนึ่งไม่ก็ยังไม่ตื่นจากตรงนี้ มีประตูไปอีก โอเคเข้าได้ โอ้โห อยู่กันแบบครอบครัว ไม่ ไม่ได้ครอบครัวครับ มากระทำอะไรกันแถวนี้นี่มันร้านเหล้าเล่นเปียโนได้ไหม เล่นได้ด้วย บ้ายอแล้วเราเนี่ย โอ้โห เล่น เล่นเพราะแค่นี้ถึงมี แล้วก็มีคนชมแค่นี้ ถึงต้องยกมือขึ้นนะ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค รู้สึกตังเราจะมีเท่าไหร่วะ หกร้อยก็ซื้อไปสักสี่อัน โอเค แล้วอีบ้าคิริโตะไปไหนวะ ไอ้ตรงนี้ก็ไม่น่าจะใช่ครับ ซึ่งเราไปมาแล้ว ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ก็ไม่น่าใช่ ไปไหนของมันวะ ไม่น่าจะมาตรงนี้นะครับ ซึ่ง อ่ะ โดนเฉยเลย ไม่น่าจะมาตรงนี้นะ เฮ้ย เอ้า มีทาง อ๋อ ก็ถูกแล้วครับ โอเค มันมีอยู่ มีทางไปอยู่ เฮ้ย เอ้า ตรงนี้ไม่เคยมา หรือว่าครั้งที่แล้วเราไม่เห็นเนี่ย โอเค โชคดีอะที่มา มาเก็บของ แต่ก่อนที่ต้องตีมัน อืม ไม่ได้กินหรอกครับ โอ้โห โอเค เก็บได้ดาบมา เก็บให้หมด อ้าว โอ้โหสามตัว ตีตัวไหนก่อนครับ ขอตีไอ้บูนี้กัน ตัวฟ้า โอเค โอ้ย โอ้ยมันไม่เป็นไรครับ เข้าทีละสองทีละหนึ่งครับ เราเจ๋งอยู่แล้วไง ดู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  โอเค ดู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  level up เก็บให้หมดครับ ไม่ต้องให้เหลือหรอไอ้ตรงนี้มันหลุมหลุมอะ เอามาได้ด้วย ขึ้นบนก่อน เอ้ย ลงล่างดีกว่า ข้างล่างไม่ได้ครับ ข้างล่างตันแล้วครับ ก็ต้องขึ้นบนแล้ว เอ้า รู้สึกว่าจะเป็นทางเดิมครับ แล้วเราย้อน โอเคฟันมัน สู้ตายครับ level up เราจะย้อนมาทำเพื่ออะไรครับเนี่ย โอเค ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะนะจะนัดตรงตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่เพิ่มเลือดใช่ปะขอเพิ่มเลือดแป๊บครับ โอเค กลับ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  อ้าว อ๋อ นึกว่าจะกลับไม่ได้สิครับ นี่ใช่ปะ ฟืบ โอเค นึกว่าจะกลับไม่ได้แล้ว ไหนๆก็ขอเฟซไปก่อนแล้วกัน โอเค เวลสี่แล้วเหรอเนี่ย มา เฮ้ย อย่าเพิ่งกลับหมู่บ้านดิ แล้วไอ้บ้าคาเนกิไปไอ้คิริโตะไปไหนวะ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะ อ่ะ อ้าว มาตีเหรอ มาตี มาตีเหรอ ไอ้บ้านั่นมันไปไหนแล้ววะ ทางนี้ก็ไม่น่าจะไปได้ครับในอะ แล้วมันเจอบ่อยอะไรขนาดนี้เนี่ยครับ ฟาดฟาดฟาด ตื้อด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 ื้อ ที่ในบ้านก็คงไม่น่าจะมีอะไร ก็มีแต่ ลุง แล้วก็กับไอ้ แล้วก็ทาง คงไม่ได้อยู่วันนี้หรอกครับ แล้วก็ไอ้นี่ผมเก็บไปเรียบร้อยหมดแล้ว อยู่ไหนวะ อย่าให้เจอ เดี๋ยวเอาดาบฟันแม่งเลย โอเคครับ ตรงนี้ก็ไม่มีครับ แล้ว นี่ไง โอ้ยลูกปล่อย อ้าวไม่ใช่นี่ว่ะ ฮัลโหลคาเนกิเอ้ยบายบายบาย อ้าว จำ แล้วอีเจ้าบ้าคีเอ้ย ทางนี้มันไปได้ อ้าว คุณยาย ทางนี้ไปได้ครับ ไปได้ปะอ้าว ไปได้ด้วย รู้ไปเงี้ยนะโหนเชือก อ้าว ไม่ใช่ มีทาง เก็บของ สุดยอด โอเค ได้ potion potion ไปไหนได้อีกไหม ไม่ได้แล้วครับ ดูเหมือนจะ อุ้ย นึกว่าจะต้องลงไปแล้ว นึกมาได้แค่นี้ครับ โอเค มีทางไหนไปได้อีกไหม โอเค ไม่มีครับ ไม่มีครับ คุยกับทุกคน คุยกับลุงนี่ เอิ่ม อันนี้คืออะไรครับ เก็บของเหรอ อันนี้อะ เอ้า แล้วอีเจ้าบ้าคิริโตะไปไหนวะ อย่าให้เจอตัวนะ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้แล้ว ปีไหนของมัน แมป save ต้อง save หลายๆรอบหน่อยครับ คือกลัวแบบ ต้องมานั่งเล่นใหม่อะไรอย่างงี้ไงครับ ผมสงสัยหมู่บ้านนี้มากสุดละ นี่ไง เอาไม่ใช่ครับ เจ้าบาคีโตะนี่เอง กอดอก เฮ้ย ยอมแล้วอย่าทำเลยผม คิโตะ ไอ ฉันเองคิริโตะไม่ต้องกลัว ฉันเองคิริโตะไม่ต้องกลัวเนี่ย นายหนีฉันทำไม ฉัน ฉันเสียใจนะนาย อะไรอ่ะลิสมิโก ฉันขอโทษคิริโตะ ฉันไม่ได้ ฉัน ฉันทำอะไรไม่ได้เลย แล้ว แล้วฉัน ฉัน เอิ่ม <laughs> อย่างนายนี่เนี่ย ไม่ไม่เป็นไร เอาเราปาร์ตี้ครับ โอเค ได้เข้าร่วมปาร์ตี้แล้วครับ นายมาอยู่ปาร์ตี้เดียวกับฉันก็ได้ คิริโตะ โอเค ได้เพื่อนแล้วครับ เมื่อกี้ผมพากมั่วครับ เอิ่ม เราจะมาดูกันว่านายคิริโตะมีดาบอะไรมั่งครับ เฮ้ย ใส่ดาบโค้ให้หมดเลยดีกว่าไหม ไม่เอาครับ ซึ่งต้องให้คนหนึ่งมัน ท่านดาบนี้ โอเค ใส่ดิ เอ้า โอเคครับ จะใช้ จะให้นี่หมดก็ไม่ได้ครับ ซึ่ง กิลยังไม่มี เพราะมันต้องให้คนหนึ่งป้องกันอะไรอย่างนี้ด้วยไงครับ ที่แล้วทางนี้มันหมู่บ้าน โอเค หมู่บ้านอะไรวะ หมู่บ้านแสงสุข เข้าได้ด้วยครับ อ้าว คุยได้ไหม อันนี้ ร้านขายดาบ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอหมู่บ้านนี้ รู้สึกว่า จะเงียบเหงาเกินไปแล้วนะครับ ไม่มีใครอยู่เลยปีไหนกันหมด เดี๋ยวไปเที่ยวไหนกันหมด นี่ตรงนี้ โอเค เฮ้ย ติด ทำไมหมู่บ้านนี้มันเงียบจังวะ เงียบซะ <coughs> เจอแต่ไอ้ตัวเนี่ย ไอ้ตัวรูป อะไรนี่เดินไปเดินมาเนี่ย คุยได้ครับ แต่ ไอ้มันคือตัวอะไรอะ อ้าว ไปไม่ได้กรรม หมู่บ้านนี้มันชักจะแปลกๆแล้วเนี่ย แปลกมากด้วย โอเค เฮ้ย มันมีทางไปต่ออ่ะ นี่มันถ้ำอะไรครับ ถ้ำ โอ้โห ขอ save ก่อนได้ไหม save ไม่ได้ อ้าว กรรม เอ้ย โอ้โห โดนตี เจอโครงกระดูก นี่มันหมู่บ้านอะไรกันเนี่ย โอ้ แม่งตีก่อน โอ้โห เข้ายี่สิบสอง โอ้ย โอ้โห ติดสถานะอีกครับ ไม่เป็นไรครับ คิริโตะ ฉันจะช่วยนายเอง อุ้ย ติดสถานะ อุ้ย สุด โอ้โห หนีได้ไหมหนีดิ Run away อุ้ย critical ยี่สิบ อุ้ย ตาย หนีไม่ได้ครับ เอางานเข้าแล้วครับเรา อ้าวกรรม โอ้โห จบ โอเค เดี๋ยวเรา ทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้ครับ โอ้โห เข้าไปที่ อ้าวกรรม โอเค เฮ้ย เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนว่า save มันโหลดเกม ผมได้ save ไว้เปล่าครับที่ไปเจอคิริโตะ โอ้ ไม่ได้ save ไปหาคิริโตะก่อนเนี่ยครับ ไปชวนเจ้าไอ้บาคิริโตะเข้าปาร์ตี้ก่อนเนี่ยครับ จะเอาไง ผมจะไปชวนคิริโตะ โอเค มาเข้าสู่ฉากกันใหม่ครับ เฮ้ย ไอ้เฮ้ยคิริโตะนายมาทำบ้าอะไรที่นี่นายมาหนีฉันทำไม แล้วนายตกใจเลยไหนแค่สะกิดนิดเดียว ฉัน ฉันขอโทษที่ไอ้คาเนกิ ฉันมันทำอะไรไม่ได้เลย ฉันมันโง่เอง นาย อืม โอเค โอเค งั้น ฉันจะให้นายเข้าปาร์ตี้ด้วยกันละกันนะนาย โอเคครับ เมื่อกี้ผมพลาดว่าเหมือนเดิมครับ โอเค ได้คิริโตะแล้วเราจะไม่ไปกับหมู่บ้านแห่งนั้นเด็ดขาดนะครับ โอเคก็ มันถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับซึ่งการพากย์มั่วของผมพากย์แบบไม่รู้ไม่เข้าเนื้อหาอะไรเลย ก็ อาจจะ ไม่สนุกอะไรขนาดนี้ครับอาจจะน่าเบื่อด้วยซ้ำเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับโอเคครับขอบ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วกันนะครับชอบกดไลค์ด้วยนะครับโอเคเจอกันใหม่ part หน้านะ See you again นะครับ เดี๋ยวบ๊ายบาย